ข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะคะ ที่เกาะติดในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าจะเป็นใครใครจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนในครั้งนี้ ล่าสุดตามที่คาดการณ์นะคะ ในส่วนของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบนำโดยคุณเศรษฐาทวีสินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากทางพลังประชารัฐวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่านโยบายเด่นๆในการช่วยเหลือเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนจากพรรคพลังประชารัฐมีอะไรบ้างติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะเรายังคงเกาะติดแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนเชื่อว่าหลายคนรอคอยติดตามว่าในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นใครเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็เป็นไปตามคาดค่ะในการคัดสรรแล้วนะคะรายชื่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งนะคะทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีการที่เราจะได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะคุณผู้ชมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากทางพรรคพลังประชารัฐและมีนายอนุชานาคาสายนะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคไทยสร้างชาติและนายชยาพรหมมานะคะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากทางพรรคเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปส่องนโยบายเด่นๆของทางพรรคพลังประชารัฐในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนผ่านสามนโยบายนะคะในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยหนึ่งก็คือการเติมเงินทุนช่วยเหลือเกษตรกรครัวเรือนละ สามหมื่น บาทค่ะสองก็คือปุ๋ยคนละครึ่งนะคะรัฐบาลช่วยเหลือปุ๋ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของสามค่ะเพิ่มเงินช่วยเหลือต้นทุนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ สองพัน บาทเลยนะคะคุณผู้ชมไม่เกินสิบห้าไร่แล้วก็นโยบายในการจัดการน้ำที่ดินที่ดินทำกินนะคะนโยบายมีเราไม่มีแล้งมีน้ำไม่มีจนค่ะแล้วก็มีในส่วนของนโยบายมีเรามีที่ดินทำกินมีที่ดินไม่มีจนนะคะโดยนโยบายการบริหารจัดการน้ำมีทั้งเพิ่มแหล่งน้ำต้นทุนการกักเก็บน้ำเพิ่มแหล่งน้ำสำรองน้ำแล้วก็แหล่งน้ำส่วนเรื่องที่ดินให้พี่น้องประชาชนนั้นเป็นที่ดินของตนเองแล้วก็เข้าไปใช้ที่ดินทำกินได้เพื่อมีที่อยู่ที่ดินทำกินนั่นเองค่ะซึ่งเป็นนโยบายเด่นของทางพรรคพลังประชารัฐค่ะเอาละค่ะเรายังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของทางพรรคพลังประชารัฐจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่มากน้อยแค่ไหนนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ